ปอเปี๊ยะสวยมากเลย เพราะว่า นกเอี้ยงเปลี่ยนน้ำมันใหม่ ทอดปอเปี๊ยะทุกวัน ไปทางไหนแล้วนะโต้วันนี้นะทั้งวันเลย ตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนทั้งเฮลิคอปเตอร์ประมาณตี 3 โอ้ย เมื่อวานเมื่อคืนตี 3 เฮลิคอปเตอร์ ตึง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  อุ๊ย จนนอนไม่ได้เลย ต้องลุกขึ้นมาดูว่าเขาบินอะไรนักหนา เมื่อคืนน่ะ ไปไหนละ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับนกเอี้ยงอีกแล้วจ้า วันนี้วันศุกร์ทำงานกับหลานสาว แต่หลานสาวบอกเลิกค่ำหน่อยนะวันนี้ เดี๋ยวขอมาบ่าย 3 โมงครึ่ง หลานสาวพี่เพียบ้านนกเอี้ยงจะเรียกคนที่เกิดก่อนว่าพี่ คนที่เกิดทีหลังว่าน้องอย่างบ้านพี่สาว เพียเขาเกิดก่อนก็จะเรียกพี่เพีย แล้วก็บ้านนกเอี้ยงอแมนด้า เขาเกิดก่อนแล้วเขาชื่อฟ้า เขาชื่อวัลัดฟ้า ชื่อเล่นเขาฟ้าก็เรียกพี่ฟ้า ส่วนฉายก็เรียกฉายแล้วก็บ้านน้องสาว น้ำขิงก็เรียกเขาพี่ขิง คือใครเกิดก่อนจะเรียกพี่บ้านน้องเอี้ยงนะเรียกลูกอย่างนี้อย่างบ้านพี่สาวอีกคนหนึ่งที่อยู่เมืองไทย เบสบอลเขาเกิดก่อนก็เขาเป็นพี่คนโตก็เรียกพี่บอล ให้ลูกๆให้ทุกคนเรียกพี่จะเรียกก็เลยติดที่บ้านก็พี่เพียพี่ฟ้าพี่ขิงพี่บอลอะไรเงี้ยคนลูกคนโตลูกคนแรกอ่ะ <laughs> ก็จะเรียกพี่กันหมดเลย แต่ว่าโมโหก็มีนะอย่าว่าตอนโมโหก็อีนะ <laughs> ไม่ใช่จะเรียกพี่ทุกครั้งโมโหก็มีเหมือนกันนะ ใช่ไหม ลูกค้าร้านนี้รวยกันทั้งนั้นเลยไม่มีใครที่จะมาขับรถ อะไรนะเสียง รถอีแตนนะ แต่ละเจ้ามานะขับเทสลากันทั้งนั้นเลย ไฮไฮกินกินไทยมา ไฮยา
Hallo.
Ja. Det er 160. Hva er det? Ah, satt inn. Da får du ikke mat før du satt inn porten. <laughs>
Ja, her er straks tøv.
Jeg har sagt det, jeg har tatt bort vinterklær. Og jeg måtte tatt ut igjen. <laughs>
Å ja.
Ja, det var snø.
Det er nok ennå ei uke eller to igjen.
<laughs> Jeg håper det.
Ha det.
God helg. Ha det. Oi, så bra. Så bra. Gikk det bra?
Det gikk kjempebra.
Var det god mat eller nok mat?
Veldig nok mat.
Kjempebra.
Det var veldig godt, og det var kjempefornøyd.
Kjempebra. Håper dere kommer tilbake.
Selvfølgelig.
<laughs> Jeg hvor dere er? เขาเอาหม้อเมื่อวานที่ catering เดี๋ยวนี้เองลงให้ดูวันนี้เขาที่เขาเอาหม้อมาให้มาคืนมาอะไรเงี้ยหม้อหุงข้าวหม้ออะไรเอามาคืน เมื่อวานที่ไป10ไอสั่งไป15คนเกี่ยวกับไอ้ลูฟัสอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ้ เกี่ยวกับไอ้ control เกี่ยวกับพวกเรือพวกอะไรอะ จำไม่ได้
มาแล้วบ่พี่เพีย
ฮะยัง พี่เพียบอกมา 3:30 อีก5 นาทีจะครึ่งยังไม่โมเลย
To nummer 50.
Skal vi se.
Blir 320.
Og så kan jeg få to brus.
Mener du stekt ris?
Har du det?
Ja, vi har
Har
Cola og Cola Zero.
Nei, vet jeg ikke.
To Cola Zero.
Hvilket nummer?
Eller én Cola Zero. Én Cola Zero.
Husker du?
En.
Er det wok eller suppe? Er det wok eller suppe eller Ja.
Sånn, vær så god.
Nummer tre, hvordan kjøtt du vil ha? Nummer tre, hvordan kjøtt du vil ha? Kylling eller scampi? Ja. Ja, cirka 20 minutter.
Ja.
Takk for det.
Ja.
Ja, det gjør det absolutt.
Da blir 149.
Nei, men det verkar så det tycker jag också är med för exempel Björklöven också, att de inte klarar av att få upp spelet.
Sånn, vær så god. Ha det.
ไปเอาเห็ดมาให้หน่อยพี่เพีย Lite grann.
Sånn, vær så god.
Yes, tusen takk.
Ha det.
Ha det.
God helg. Ha det.
Hallo, hallo. Har du en sånn rød med kokos?
Rød karri.
Ja, er det ikke det? Hva er den her?
Rød karri eller paneng.
Panang kanskje, er ikke den med kokos i?
Jo, begge har kokos i, og begge er røde.
Ja, en panang med svin. Og så en bøff med og en sånn kylling med ketchup.
Ja.
Og så seks vårruller.
Ja. Blir 420. Cirka 20 minutter.
Ja.
Sånn, tusen takk.
Ha det bra.
พี่เพียสวัสดีหรือยังลูกสวัสดีก่อน โอ้ยสวัสดีสวยๆโอ้โหอยู่เงี้ยโอ้ยสวัสดีด้วยสวัสดีสวยๆ นึกว่าหมดหิมะแล้วดู อากาศ สวยมากเลยเนาะ <laughs> แต่อยู่อย่างนี้ทั้งปีก็ไม่เอา สวยมากค่ะอยู่อย่างนี้ทั้งปีก็ไม่เอา ไหนราคาน้ำมันวันนี้วันศุกร์ โอ้โห 23.39 ดีเซลเบนซิน 22.48 ว้าดความสวยงามของหิมะ แต่ให้อยู่อย่างนี้ทั้งปีนะไม่ไหวหรอก หนาว สวยเนาะ ขาวไปหมดเลยฝั่งนู้นมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยนู่นน่ะ นู่น อ่ะเดี๋ยววันนี้นกเอี้ยงมาเล่าข่าว ลืมบอกไปตั้งแต่วันที่ 27 มีนา ประเทศนอร์เวย์ เวลา 2:00 ปุ๊บก็จะปรับเวลาเร็วขึ้นอีก1ชั่วโมง ทำอย่างนี้ทุกปี ก็คือปรับเวลาเข้าฤดูร้อน ทำอย่างนี้ปีละ2ครั้ง คือปรับเวลาให้เร็วขึ้น1ชั่วโมงปกติจะห่างจากเมืองไทย6ชั่วโมงตอนนี้ก็ห่างจากเมืองไทยเดินนาฬิกาจะเดินตามหลังเวลาเดินตามหลังเมืองไทยอยู่5ชั่วโมงตอนนี้ คือถ้าหลายๆคนไม่เข้าใจก็แบบ วันที่27ใช่ไหมวันที่27พอนาฬิกา หมุนเข็มไปที่ 2:00 ปุ๊บ ตอนนั้น คือนาฬิกาอย่างถ้าเป็นมือถือ ถ้าเป็นมือถือแล้วก็นาฬิกาอัตโนมัติน่ะ เขาก็จะเป้งเปลี่ยนเป็น 3:00 งงไหม นุ้ยยังมาอยู่ที่นี่แรกๆนุ้ยยังก็งงนะว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนุ้ยจะไปหาคำตอบมาว่าทำไมต้องเปลี่ยน ทำไมต้องหมุนเวลาให้เร็วขึ้นอีก1ชั่วโมง พอถึงวันที่27เวลา 2:00 ปุ๊บ เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้น ชี้เลข2ก็ต้องเอาเข็มสั้นน่ะ ให้หมุนให้เร็วขึ้นคือไปชี้เลข3เป็น 3:00 แทนที่จะเป็น 2:00 ก็เป็น 3:00 ก็คือเวลาเร็วไปเร็วขึ้นอีก1ชั่วโมงแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นหน้าร้อนเขาก็จะ เที่ยงช้าขึ้น1ชั่วโมง นุ้ยก็งงเหมือนกันนะอยู่ที่นี่มา17ปีนุ้ยก็งงเหมือนกันนะการปรับเปลี่ยนเวลาเขาเดี๋ยวนุ้ยจะไปหา ความรู้มาบอกทุกคนนะ แล้วมีข่าววันนี้มีข่าว นุ้ยจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับ อันนี้ข่าวนะคะ ข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนักการทูตและผู้หญิงไทย นักการทูตชาวนอร์เวย์ได้ยื่นฟ้องรัฐเนื่องจากถูกปลดออกจากตำแหน่ง จากการทำงานเป็นนักการทูตและไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งทางการทูตได้เป็นระยะเวลา 3 ปี เนื่องจากมีแฟนเป็นคนไทย คือนักการทูตคนนี้อายุ 53 ปี คือเขาทำงานมานาน และก็เขาตกหลุมรักกับหญิงชาวไทยจนถึงขั้นคบหาดูใจกัน และฝ่ายชายได้เตรียมสร้างบ้านพักตากอากาศไว้ที่เมืองไทยแล้วทำให้เขาเสียสิทธิ์ในการทำงานและในฐานะนักการทูตนอร์เวย์ประจำประเทศโปแลนด์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมา นักการทูตคนนี้ได้รับคำสั่งให้กลับนอร์เวย์หลังจากที่เขาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าทูตนอร์เวย์ประจำประเทศโปแลนด์ได้ 2 ปี ขณะที่นักการทูตคนนี้ซึ่งเคยทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศ คือเขากำลังฟ้องเพื่อให้ได้รับสิทธิการทำงานของเขากลับมา เพราะว่าเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งกระทันหัน เพราะว่าเขามีแฟนเป็นคนไทย แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้นักการทูตคนนี้ อันนี้คือเขาไม่ได้ทำงานแล้วนะ แล้วเขาเรียกร้องค่าชดเชยที่เขาไม่ได้ทำงานน่ะ ที่ค่าชดเชยมะปีละ3,800,000 โครนสำหรับที่เขาสูญเสียรายได้ และการฟ้องร้องของเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากเนติบัณฑิตสภาแห่งนอร์เวย์ ทางด้านหน่วยงานทำไมเขาถึงต้องปลดผู้ชายคนนี้ก็คือทางด้านหน่วยงานด้านความมั่นคงของนอร์เวย์เชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณคนไทยคนนี้ แล้วก็นักการทูตคนนี้เป็นสาเหตุ เพราะว่าเป็นสาเหตุเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ เนื่องจากว่านักการทูตมีความสัมพันธ์กับบุคคลต่างด้าว คือถ้าเป็นนักการทูตไม่ให้มีความสัมพันธ์กับคนต่างด้าว เพราะว่าอาจจะแบบยังไงนะ เกี่ยวกับความมั่นคงอะความลับของประเทศอะไรเนี่ยความลับของชาติอะไรประมาณเนี้ย แล้วความสัมพันธ์ของสองคนนี้นักการทูตกับสาวไทยคนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 ในขณะที่นักการทูตคนนี้ดำรงตำแหน่งแค่ที่ปรึกษารัฐมนตรีและรองหัวหน้าคณะผู้แทนนอร์เวย์ประจำอะไรเงี้ยใน <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ย OECD ในกรุงปารีส และแต่ว่าเขาก็ได้แจ้งความสัมพันธ์นี้กับหัวหน้าเขาแล้วนะ แล้วก็ได้แจ้งว่าเขาได้สร้างบ้านพักตากอากาศที่เมืองไทยแล้วนะ ก่อนเขาแจ้งก่อนที่เขาจะมาดำรงตำแหน่งทางการทูตอีกนะเขาบอก แต่ว่าทีนี้กฎหมายใหม่กฎ ในปี 2018 ประเทศนอร์เวย์มีกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ กฎหมายฉบับใหม่กำหนดให้มีการตรวจสอบย้อนกลับไปถึง 10 ปี เพื่อบังคับใช้กับครอบครัวและญาติสนิทคนอื่นๆ ของผู้ที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ในกระทรวง เพื่อความโปร่งใสทั้งการทูตและกระทรวง เพื่อความโปร่งใส ในคดี เพื่อความโปร่งใสของ ทั้งความสัมพันธ์ของอะไรของเขานี่แหละ แล้วทีนี้ทางกระทรวงเขา ได้ตรวจสอบย้อนหลัง ไป10 ปีก็ของผู้หญิงไทยคนนี้ แล้วเขา ไม่รู้ประวัติตรวจสอบไม่ได้เลยว่าผู้หญิงคนไทยคนนี้10 ปีย้อนหลังทำอะไร คุณทำงานอะไร มีประวัติอะไรมาเขาตรวจสอบไม่ได้ ดังนั้นเขาก็เลย นั่นแหละ ปลดผู้ชายคนนี้ออกจาก หน้าที่ทางการทูต โอ้น่าสงสารเนาะ ถ้าเป็นเรานะคิดถึงนกเอี้ยงนะ แต่นกเอี้ยงจะมีบุญถึงขนาดนั้นก็ไม่รู้หรือเปล่านะ จะได้มีสามีเป็นนักการทูตเนี่ย แค่นี้ก็พอใจแล้ว แค่นี้ไม่ต้องเป็นนักการทูตแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่นี้สามีก็ให้นกเอี้ยงทุกอย่างแล้ว โอ้น่าสงสารนะรักกันแต่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็โดนปลดออกจากงานอีก โอ้โห แล้วบางงานที่มีที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ จะไม่ให้ คนที่มีสองสัญชาติ ถือสองสัญชาติได้รับ การทำงานนี้เลย หลายๆงาน โอ้โห แล้วลูกเราอะทั้งไทยทั้งนอร์ททีนี้ เดี๋ยวน้องเก่งมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตลกเนาะวันนี้นะ ตลกไม่ตลกก็ฟังดูกันฟังดูแล้วกัน แต่ตอนนั้นก็คือแบบก็ตลกอยู่นะ พอมาคิดตอนนี้ก็ตลกแล้ว น้องเอ็งก็เชื่อเรื่องการเกิดการตายแล้วก็เกิดอีกในภพหน้า เกิดอีกในชาติหน้า แต่ว่าฝรั่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องเกิดเรื่องตายว่าต้อง ตายแล้วก็เกิด ชาติใหม่เป็นอะไรเขาไม่ได้คิดไง แล้วไอ้ทีนี้เราก็แต่งงานกันก็ไม่น่าจะใหม่นะ แล้วก็นางเอ็งก็20กว่า แฟนก็30กว่าห่างกัน10ปี ก็นางเอ็งก็ถามว่าเออเธอรักฉันหรือเปล่าเขาก็บอกเออฉันรักเธอมากอะไรเงี้ยเออโอเค ถ้าเธอรักฉันมากนะ แสดงว่าเกิดชาติหน้าเธอก็ยังอยากเป็นคู่ฉันใช่ไหม อันนี้น้องเอ็งถามแฟนนะ แล้วแฟนก็ตอบว่า ก็ไม่รู้สิชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่าแหมมันต้องได้เกิดสิน้องเอี้ยงก็ว่าอย่างนี้แสดงว่าเธอไม่อยากคู่ฉันใช่ไหมชาติหน้าเธอไม่ได้รักฉันพอใช่ไหมเธอคิดว่าฉันไม่ดีพอใช่ไหมชาติหน้าเธอถึงไม่อยากเกิดมาเป็นคู่ของฉัน ไอเราก็แบบตัดพ้อน้อยใจหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วทีนี้แกก็บอกเลยว่า อ่ะ งั้นฉันให้เธอตัดสินใจแล้วกันฉันให้เธอคิดแล้วกันว่าเธออยากเกิดมาคู่ฉันไหมถ้ามันได้เกิดอีกแล้วถ้าฉันเกิดเป็นหมาล่ะ <laughs> แฟนน้องยังพูดอย่างนี้แล้วถ้าฉันเกิดเป็นหมาละชาติหน้าเธอยังอยากจะเกิดมาเป็นหมาคู่ฉันไหม มันก็อึ้งอ่ะอึ้งแล้วก็แบบ <laughs> หัวเราะบอกเอ้ยฉันไม่อยากเป็นหมาหรอกว่างี้เธอไปเกิดเป็นคนเดียวเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเอ้าก็เธอบอกว่าถ้าเกิดมาคู่กันชาติหน้าก็ได้คู่กันอีกแล้วถ้าฉันเกิดเป็นหมาเธอก็ต้องเกิดเป็นหมามาคู่ฉันดิว่างี้ บอกเอางั้นก็ไม่แล้วแหละว่างี้ชาติเดียวพอ <laughs> ชาตินี้เป็นคนชาติเดียวพอถ้าชาติหน้าเธอเป็นหมาเธอก็ไปเป็นหมาเกิดเป็นหมาคนเดียวแล้วกันฉันไม่เป็นหมากับเธอหรอกฉันจะเป็นคน ถ้าไม่เป็นคนฉันก็ไม่เกิดแล้วก็ว่างี้ <laughs> แกก็หัวเราะแกคิดได้ไงเกิดเป็นหมาแล้วจะให้เราถ้าเกิดเป็นหมาแล้วจะให้เราไปเป็นหมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเธอจะมาเป็นหมาด้วยกับฉันไหมล่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าเธอเพราะคิดว่าถ้าเกิดมาเป็นคู่กันมันก็จะเป็นผู้คู่กันทุกภพทุกชาติไง นี่ไงก็ นั่นแหละจากนั้นมาก็ไม่เคยถามเรื่องว่าเป็นคู่ว่าเรื่องจะเกิดคู่กันไหมกลัวแกบอกว่าเดี๋ยวไม่ใช่แค่หมาเดี๋ยวกลัวเป็นสัตว์อย่างอื่นอีกโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์ สับตะไคร้ใส่ใบมะกรูด ใส่ข่า บีบมะนาวใส่พริกให้น้องเอียงแซ่บๆเลยเป็นกำลังใจให้น้องเอียงด้วยนะ YouTube มือใหม่เพิ่งทำยังไม่ถึง100คลิปเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ